いくつもの空を越えた傷ついても君の笑顔だけが悲しみに染まるこの世。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Xelezis นะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ Ultra Profile Neo นะครับผม ซึ่งผมก็วางแผนไว้แล้วว่า Ultra Profile Neo นั้นเราจะรวมทุกๆอย่างไว้เลย ตั้งแต่ประวัติ Ultraman story Ultraman เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้ และสาระอีกมากมายเกี่ยวกับ Ultraman นั่นเอง เพื่อความรวบรัดและหลากหลาย เพราะว่าทุกคนคงไม่ได้อยากดูแค่ประวัติ Ultraman อย่างแน่นอน และเป็นโอกาสอย่างดี เพราะว่าในเดือนมิถุนาและกรกฎาคมนี้ ก็จะครบ 3 ปีที่ผมเล่าตำนานอุลตร้าแมนโนอาให้ทุกคนได้ฟังกัน เราจึงนำตำนานอุลตร้าแมนโนอานั้นมาเล่าใหม่อีกรอบหนึ่ง แก้ไขข้อมูลเก่าที่ผมพูดผิดไปในบางส่วน และเพิ่มเติมข้อมูลใหม่อีกมากมาย ที่ผมไม่ได้กล่าวไว้เมื่อ 3 ปีก่อน ก็ต้องขอขอบคุณแอดมินกัวสเปกเตอร์จากเพจ EU s o g a g ที่ช่วยแบ่งปันข้อมูลมาให้ผมทำคลิปนี้ เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนได้รับข้อมูลทั้งหลายนี้นั่นเอง และแน่นอนว่าผมอาจจะไม่ตลกเหมือนบางช่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ งั้นก็ขอยัดสาระที่มันแน่นและเล่าสบายหูแล้วกันครับ อย่าเพิ่งหลับแล้วกันนะครับผม <laughs> เอาละครับผม เริ่มกันเลย ในตอนที่ 1 ตำนานอุลตร้าแมนโนอา ภาคกำเนิดโนอาและซากิ อุลตร้าแมนโนอาเป็นอุลตร้าแมนที่ไม่มีใครทราบถึงแหล่งกำเนิดของเขาอย่างชัดเจน แต่มีทฤษฎีหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่าอาจจะเกิดจากเหตุการณ์การระเบิดของดาวฤกษ์มวลสูง หรือว่าซูเปอร์โนวา ก่อนอื่นเลย เรามาเรียนวิชาดาราศาสตร์กันเล็กน้อย เพื่อที่จะเข้าใจกับคำว่าซูเปอร์โนวากันนะครับ ซูเปอร์โนวาคือเหตุการณ์ที่ดาวฤกษ์มวลสูง อยู่ในช่วงที่ใกล้หมดอายุขัย และได้กลายเป็นดาวยักษ์ใหญ่แดง หรือ Red Supergiant ที่มีความร้อนสูงมากๆ จนระเบิด และการระเบิดนั่นเองเรียกว่าซูเปอร์โนวาหากคนไหนไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่สามารถส่องแสงได้ด้วยตนเอง ก็จะขอยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือดวงอาทิตย์ ในระบบสุริยะจักรวาลของเรานั่นเอง ดวงอาทิตย์ที่ร้อนๆในช่วงนี้นั่นเองครับ และการเกิดดาวฤกษ์นั้น ก็ขอพูดแบบง่าย ๆว่าเกิดได้2แบบใหญ่ๆแล้วกัน อาจจะมีลึกกว่านี้แต่ผมไม่รู้นะครับผมก็ตามที่เรียนดาราศาสตร์มาตอนม.ปลายครับ คือประเภทที่ 1 ดาวฤกษ์ทั่วไป หรือว่าในโรงเรียนอาจจะเรียกว่าดาวฤกษ์มวลปานกลาง และประเภทที่ 2 คือดาวฤกษ์มวลสูง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าดาวฤกษ์มวลมากนั่นเอง ซึ่งเราสนใจจริงๆ มีแค่ดาวฤกษ์มวลสูงเท่านั้น อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่า ดาวฤกษ์มวลสูงอยู่ในช่วงที่ใกล้หมดอายุขัย จะได้กลายเป็นดาวยักษ์ใหญ่แดงหรือ Red Supergiant และพร้อมที่จะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา และซูเปอร์โนวานั้นเมื่อระเบิดเสร็จปุ๊บ ก็จะมีผลลัพธ์หลักๆ ก็คือเกิดเป็นหลุมดำหรืออาจจะระเบิดกลายเป็นดาวนิวตรอน เฉพาะดาวฤกษ์มวลมากเท่านั้นนะครับ ที่เกิดซูเปอร์โนวาได้ อย่างดวงอาทิตย์ที่อยู่ในระบบสุริยะของเรา จะเป็นได้แค่ดาวฤกษ์มวลน้อยถึงปานกลาง นั่นก็คืออยู่ในประเภทที่ 1 นั่นเองครับ เวลามันใกล้หมดอายุไข มันก็จะกลายเป็น Red Giant หรือดาวยักษ์แดง เมื่อดาวยักษ์แดงระเบิด มันก็จะกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ และเนบิวลาดาวเคราะห์นั้นก็มีหน้าที่สร้างดาวเคราะห์ อย่างเช่นโลกของเรานั่นเองครับ ถ้าหากที่เขาว่ากันว่าโนอาเกิดจากซูเปอร์โนวาจริงๆ เขาจะเป็น Ultraman ที่มีต้นกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่มันก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผล ถ้า Ultraman แข็งแกร่งอย่างโนอา มีต้นกำเนิดที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ และโนอาตอนนี้มีอายุถึง 350,000 ปี แสดงว่าซูเปอร์โนวานี้เกิดขึ้นมาแล้วได้ 350,000 ปีโดยประมาณ ส่วนดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้นครแห่งแสงในเนบิวลา M78 ระเบิดไปเมื่อปี 280,000 ปี จึงสรุปได้ว่าโนอานั้นไม่ได้เกิดอยู่ในจักรวาลเดียวกับพี่น้องอุลตร้านั่นเอง แต่สาเหตุที่ตำนานของอุลตร้าแมนโนอาไปโผล่อยู่หลายๆที่ทั้งๆที่อยู่คนละจักรวาลกัน เพราะว่าโนอามีปีกที่มีชื่อว่าโนอาอีจิสในการเดินทางข้ามจักรวาลได้ ครั้งหนึ่ง เขาเคยเดินทางไปเนบิวลา M80 ในกลุ่มดาวสกอร์ปิโอหรือกลุ่มดาวราศีพิจิก เขาได้มากำจัดสเปซบีสโดยให้ชาว M80 นั้นยืมพลังของโนอาและแปลงร่างต่อสู้ในร่างของอุลตร้าแมนเน็กซัส ซึ่งชาว M80 ที่แปลงร่างเป็นเน็กซัสไม่ได้มีแค่คนเดียวเท่านั้น แต่มีหลายคนมากๆ เหล่าคนที่แปลงร่างได้จะถูกกล่าวขานว่าเป็นดิวนามิส ดิวนามิสคืออะไร ดิวนามิสนั้นเป็นคำที่มาจากภาษากรีก ก็คือดูนามิสที่แปลว่าพลังและอำนาจ และเป็นต้นแบบของคำว่า dynamic ในภาษาอังกฤษนั่นเอง ก็หมายความว่าผู้ที่ได้รับพลังของโนอาและได้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าดิวนามิสจะกลายเป็นผู้ที่ถือครองพลังและอำนาจนั่นเอง หลังจากที่กำจัดสเปซบีสเรียบร้อยแล้ว โนอาจึงได้เดินทางออกจากเนบิวลา M80 ไป ชาว M80 นั้นจึงคิดที่จะสร้างร่างโคลนของโนอาเพื่อเอาไว้ปกป้องตนเอง จึงเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าอัลตินอยซากิ แต่แตกต่างกับโนอาตรงที่ไม่มีอีจิสและมีร่างกายเป็นสีดำนั่นเอง อัลตินอยซากิได้ทำหน้าที่ต่อสู้กับสเปซบีสเรื่อยมา แต่ความผิดพลาดของชาว M80 ที่ทำไว้ตอนที่สร้างอัลตินอยซากิก็คืออัลตินอยซากิมีระบบวิวัฒนาการตัวเองทำให้มีความรู้สึกนึกคิด และระบบนี้ก็เกิดข้อผิดพลาดจนได้ อัลตินอยซากิจึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นร่างก๊อปปี้ของอุลตร้าแมนโนอาและได้เลือกที่จะไปอยู่กับฝั่งสเปซบีสก้าวข้ามการเป็นอัลตินอยซากิจนกลายเป็นยักษ์แห่งความมืดดาร์คซากิและกำจัดผู้ที่สร้างตัวเขาขึ้นมาจนราบคาบ และขอย้อนกลับไปฝั่งของโนอาก่อน นอกจากที่โนอาได้เคยไปช่วยชาวเนบิวลา M80 โนอาก็ได้เดินทางมายังโลกในจักรวาลของพี่น้องอุลตร้าในซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องแรกนั้น รูปปั้นหินที่หน้าตาเหมือนกับอุลตร้าแมนที่ถือศิลาสีฟ้าแห่งบาราชอยู่ เขาคือเทพเจ้าโนอาหรืออุลตร้าแมนโนอาที่เคยมาเยือนดาวโลกในจักรวาลของพี่น้องอุลตร้าเมื่อนานมาแล้ว และได้มอบหินสีฟ้านี้ให้กับชาวบาราชเพื่อกำจัดสัตว์ประหลาดพลังแม่เหล็กแอลล่า โดยแอตล่านั้นมีร่างกายที่ถึกทนมาก ขนาดที่ว่าโดนลำแสงสเปเซียมของ Ultraman ยิงเข้าไปเต็มๆ ก็ไม่ตาย แต่เมื่อโดนหินสีฟ้านี้โยนใส่ถึงกับม่องเท่งกันเลยทีเดียว โดยหินสีฟ้าของบาราชเป็นพลังส่วนหนึ่งของอุลตร้าแมนโนอานั่นเอง แต่ในมังงะอุลตร้าแมนสตอรี่ซีโร่ผู้ที่มาที่โลกไม่ใช่โนอาแต่เป็นโซฟี่ ทีนี้กลับมาดูฝั่งดาร์คซากิกันบ้าง หลังจากการกำเนิดดาร์คซากิทำให้ดาร์คซากิอาละวาดและฆ่าผู้สร้างของตนไปเรียบร้อย หลังจากนั้นซากิก็ได้เดินทางไปยังนครแห่งแสงในเนบิวลา M78 หรือบ้านเกิดของพี่น้องอุลตร้านั่นเอง และได้เปิดศึกต่อสู้กับชาวอุลตร้าในดาวนั้น แต่ว่าดาร์คซากินั้นแข็งแกร่งเกินไป ชาวอุลตร้าถึงกับหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียว และผู้ที่น่าจะรู้ถึงความแข็งแกร่งมากที่สุด ก็คือโซฟี่ แต่ใน TV Magazine Special Editing Ultraman Nexus and Ultraman Max หรือก็คือนิตยสารดีๆเล่มหนึ่งนั่นเอง โดยข้อมูลทั่วไปจะบอกว่าโซฟี่นั้นเคยซัดกับดาร์คซากิมาแล้ว แต่ในนิตยสารดังกล่าวนั้น จะมีการนำ Ultraman และอุลตร้าเซเว่นไปช่วยโซฟี่สู้ด้วย แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรดาร์คซากิได้เลย จนกระทั่งอุลตร้าแมนโนอาได้เดินทางมาถึงนครแห่งแสง และได้ร่วมมือกับหน่วยพิทักษ์อวกาศ เพื่อขับไล่ดาร์คซากิ และโนอาได้ใช้กระบวนท่าโนอา The Final เป็นหนึ่งใน3กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของโนอา โดยโนอาจะใช้พลังจากโนอาอีจิสทั้งหมดในการผนึกอีกฝ่าย และทำให้ดาร์คซากิเสียกายเนื้อของตนเองไป และโนอาก็สูญเสียพลังส่วนใหญ่ของตนเองไป และได้ไปรวมร่างกับมนุษย์คนหนึ่งที่โลก ซึ่งโลกนี้เป็นโลกในจักรวาลเรื่องอุลตร้าแมน The Next และอุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเอง แต่ครั้งนี้ต่างกับครั้งอื่นๆ มีหลายปัจจัยด้วยกัน เช่น โนอาสูญเสียพลังไปอย่างมาก และรวมร่างกับมนุษย์โลกนี้เป็นครั้งแรก ทำให้ร่างกายนั้นไม่สมบูรณ์ จนกลายเป็นอุลตร้าแมน The Next และพอเริ่มปรับสภาพกับมนุษย์โลกนี้ได้แล้ว ก็กลายเป็นอุลตร้าแมนเน็กซัสนั่นเอง เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป กับตำนานอุลตร้าแมนโนอา ภาคการโจมตีของ The One สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับตำนานอุลตร้าแมนโนอาตอนที่ 1 ภาคการกำเนิดโนอาและซากิ ก็ ลำบากใจนิดหนึ่งนะครับผมคือแบบ ลำบากใจตรงที่ว่าผมขี้เกียจทำ ขี้เกียจพิมพ์ข้อมูล แต่ก็พิมพ์เรียบร้อยทำเรียบร้อยภายใน 2 วันก็โอเคแล้วกับตอนแรกนะครับผมตอนอื่นๆไม่รู้ว่าจะเสร็จภายในกี่วันไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ ช่างมันเถอะเรามาเข้าช่วง ตามที่คลิปอุลตร้าแมนไทกาดีกว่าที่ผมเคยพูดว่าจะสุ่มคอมเมนต์5คอมเมนต์มาอ่านนะครับผม ก็สุ่มได้อันไหนก็หยิบอันนั้นเลยนะครับผมคอมเมนต์ไหนเป็นคอมเมนต์ด่าผมก็อ่านคอมเมนต์ไหนเป็นแบบคอมเมนต์แบบคำถามผมก็ตอบ คนไหนเป็นคอมเมนต์ กวนๆหรือฮาๆก็ เอามาอ่านเหมือนกันไม่ข้ามครับผมเริ่มจากคนแรกเลยคุณณัฐการ ว้าว คอมเมนต์ว่าอุลตร้าอวบๆอุลตร้าล่ำล่ำอุลตร้าผอมๆไทกะไม่ได้อวบนะก็มันก็ล่ำนะแต่ว่าแค่ล่ำสู้อีไททัสไม่ได้เอง ต่อไปคุณเบื่อ นึกว่าช่องบินซะละ ว้าวยังไม่บินครับผม ต่อไปคุณ11 11 1999ครับผมเขาบอกว่ามีนานแล้วก็ลอริเอะไง ลอริเอะเหรองงว่ะคือหมายถึงลูกของโซฟี่ชื่อลอริเอะใช่ไหม อะไรวะ ต่อไปนะครับผมคุณเวล ดับเบิลกัน ดับเบิลกันคิดได้เขียนดับเบิลกันหรือเปล่าดับเบิลกันเขียนผิดนะอันนี้ เขาบอกว่าจำผมได้เปล่าครับ ต้องทำตัวให้โดดเด่นนะครับผมโดดเด่นพอที่จะจำได้แล้วผมก็จะจำได้ทุกคนครับ ทุกคนต้องมี character ของตัวเองสร้างความโดดเด่นแต่ไม่ใช่ว่าสร้างความโดดเด่นด้วยการด่านะอันนั้นไม่เอานะอันนั้นไม่น่ารักเลย ต่อไปคุณตุนปักเป็ดแพรรี่เอเจนต์พีมาทำอะไรตรงนี้ครับ พ่อมันชื่อทาโร่ทำไมลูกไม่ชื่อฟิชโชวะ คือบ้านเขาอาจจะมีขนมปลาเส้นอย่างอื่นก็ได้แล้ว นั่นแหละ ฟิชโชมันเป็นขนมปลาเส้นบ้านเราแต่บ้านเขาอาจจะมีอย่างอื่น ใช่ลองไปถามเขาดูนะครับผมว่าบ้านเขามีขนมปลาเส้นอะไรบ้างแล้วทำไมไม่ตั้งชื่อนั้น จริงจังไปไหมช่างเถอะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสุ่มคอมเมนต์อีก5คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ แสดงความเห็นกันหน่อยนะครับผมว่าถ้าเกิดผมลงครบ4ตอนผมจะให้ตำนานอุลตร้าแมนโนอามี4ตอนนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าครบ4ตอนแล้วอยากให้ผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่5เพื่อเป็นการรวบตั้งแต่1ถึง4ไว้ฟังยาวๆไหมครับก็มาคอมเมนต์กันได้ครับผมว่าอยากได้ไหมก็จะได้มารวบให้ในตอนท้ายนั่นเองครับ สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย